ป้ายนี้ถูกปลดลงมาก่อนวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาที่ในหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหารปฐมวนาราม และเททองหล่อยอดพระเกศพระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์ ณ วัดปฐมวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี โดยป้ายดังกล่าวนี้ได้ถูกปลดลงมาก่อนท่านผู้หญิงอรอนงค์จะไปเป็นผู้แทนพระองค์ของวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา เพราะมีเสียงของประชาชนและหน่วยงานหลายหน่วย ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไม่ถูกต้อง โดยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ถ้ามีหน่วยงานที่มีหน้าที่ไม่ปกป้องและถวายพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระสกนิกรในการรักษาปกป้องพระเกียรติของพระองค์ เท่าที่คนธรรมดาอย่างพวกเราจะพึงทำได้ ราชอาณาจักรนี้มีแม่ของแผ่นดิน พระองค์เดียวมาทุกรัชกาลทุกรัชสมัย ในรัชกาลพระพุทธเจ้าหลวง แม้ทรงมีพระภรรยาเจ้า และบาทบริจาริกามากมาย แต่พระองค์ก็ทรงให้เกียรติพระอัครมเหสี ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินพระองค์เดียว พวกราชองครักษ์นางกำนัลอยู่งาน บรรดาบาทบริจาริกาไม่มีใครกล้าเหิมเกริมกับสมเด็จรีเยน สมเด็จรีเยนมีพระราชอำนาจสูงสุดในฝ่ายใน และทรงอำนาจเป็นที่เคารพและน่าเกรงขามต่อสตรีฝ่ายในทั้งปวง ทรงปกป้องปกครองฝ่ายในด้วยราชสวัสดิ์อย่างเคร่งครัดในจารีตประเพณี เหล่าบาทบริจาริกาต่างรู้จักเจียมตน ประมาณตนและรับรู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ แผ่นดินที่จึงอยู่เย็นเป็นสุขเสมอมา สมเด็จแม่สุทิดา พระบรมราชินี แม้จะทรงมีพระราชชาติกำเนิดเป็นสามัญชน แต่ความสูงส่งของพระเกียรติยศในพระองค์เกิดจากการกระทำการบำเพ็ญพระขันติธรรม ความรักความภักดีต่อในหลวงอย่างจริงใจ ความอ่อนน้อมถ่อมพระองค์ต่อพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ สมเด็จแม่ของแผ่นดินสุทิดา พระราชินีสุทิดา ทรงมีพระราชสถานะ เป็นพระอัครมเหสี พระบรมราชินีแต่เพียงผู้เดียว ที่ในหลวงทรงให้เกียรติยกย่อง ไม่ว่าพระราชองครักษ์หญิง นางกำนัลอยู่งาน บาทบริจาริกา หรือสตรีอื่นใดในฝ่ายใน หากทำการมิบังควร เหิมเกริม ก็สมควรได้รับโทษตามจารีตประเพณี เพื่อดำรงรักษาความงดงาม ความมั่นคงของสถาบัน ให้เป็นเสาหลักอยู่คู่ราชอาณาจักรนี้ตลอดไป ขอบคุณข้อมูลความรู้จากฮุย หัตถกิจจำเริญ